นี่พิมพ์ แกจงใจให้ฉันกับพี่ดำแตกคอกันใช่ไหม แกต้องการอะไร ต้องการให้พวกฉันทะเลาะกัน เลิกกัน แล้วมาคบกับแกงั้นเหรอ หาสามีใหม่ไม่ได้ก็แบบนี้แหละ ถึงใช้วิธีสกปรกสกปรกแบบนี้อ่ะ แกมันเลวมาก
แกใจเย็นๆก่อนนะซิน ฉันหวังดีกับแกนะ ตอนเนี้ยแกกำลังเข้าใจฉันผิด
งั้นแกก็เลิกยุ่งกับแฟนฉันสิ
เออเออ ฉันไม่ยุ่งแล้วก็ได้
ไอ้นิสัยชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านแบบนี้สินะ แฟนแกถึงบอกเลิก สมควรแล้วล่ะ
นี่ แกไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฉันเลยนะ เพราะฉะนั้นอะอย่ามาพูดอะไรพล่อย
งั้นแกก็อย่ายุ่งกับครอบครัวฉันอีก เข้าใจไหม อ้าวพิมพ์ กลับมาบ้านแล้วเหรอ
ๆ อืม พอดีว่าฉันเพิ่งเลิกกับแฟนอะ ก็เลยกลับมาอยู่กับแม่สักพัก
แฟนคนไหนเหรอ
ฉันก็คบอยู่คนเดียวนั่นแหละ หมิงไง สมัยเรียนอะแกจำได้ปะ
หมิง อ๋อ จำได้สิ ก็เห็นรักกันหวานชื่นดีนะ เสียใจด้วยนะ แต่ว่าฉันน่ะกำลังจะมีข่าวดี
อะไรเหรอ
ฉันกำลังจะแต่งงานน่ะ
จริงเหรอ ดีใจด้วยนะ
มันก็ถึงวัยแล้วไหมแก แต่งงานมีลูกตอนเนี้ยกำลังดีเลย ว่าแต่แกเถอะ สู้ๆนะ ไม่ต้องเศร้านะ เออบางทีแกก็ควรที่จะพิจารณาตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่โทษแต่ฝ่ายชาย เราอะต้องรู้ตัวเองว่าเรางี่เง่าหรือเอาแต่ใจมากเกินไปหรือเปล่า
เออ แล้วแกได้เลิกแต่งงานเมื่อไหร่อ่ะ
อาทิตย์หน้าแกไปงานฉันด้วยนะ เออ นี่นี่นี่ฉันให้ดูแฟนฉัน นี่พี่ดำหล่อไหม น่ารักอะเนี่ยเจอกันที่ผับ <laughs> ให้ดูแค่นี้แหละ
อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันงานแต่งอ่ะ ฉันจะไปช่วยงานนะ
อืม งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ พอดีว่าฉันเลือกเครื่องประดับแพงๆหรูๆอยู่นะ
แม่ พอดีหนูอยู่บ้านมันคิดมากอ่ะ ก็เลยออกมาข้างนอก นั่นพี่ดำนี่ มากับใครอ่ะ ไม่ใช่ยายซินด้วย โอ้โห หืม แบบนี้มันเกินไปไหมเนี่ย ต้องบอกยายซินละ ฮัลโหลซิน คือฉันเห็นพี่ดำแฟนแกอะ มากับผู้หญิงคนอื่นอะ
นี่แกอย่ามาพูดมั่วๆนะ วันนี้พี่ดำบอกฉันว่าจะไปคุยกับ organize ที่มาดูแลงาน เขาไม่มีเวลาไปทำอะไรแบบนั้นหรอก นี่แกคิดไม่ดีกับฉันหรือเปล่า
นี่ ถ้าแกไม่เชื่อฉันอะ แกก็ลองโทรหาพี่ดำเขาดูสิ
เออ ได้เดี๋ยวฉันโทรไป
พี่ขอตัวก่อนนะ ฮัลโหลครับซีน พี่กำลังคุยกับ organize อยู่อ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เธออย่าทำตัวเป็นคนไม่มีเหตุผลหน่อยได้ไหม อีกไม่กี่วันอ่ะเราก็จะแต่งงานกันแล้ว พี่ถามจริงใครอ่ะเป็นคนบอกเธอ บ้าหรือเปล่าว่างๆไปเช็คประสาทบ้างนะ
นี่พิมพ์ แกจงใจให้ฉันกับพี่ดำแตกคอกันใช่ไหม แกต้องการอะไร ต้องการให้พวกฉันทะเลาะกัน เลิกกัน แล้วมาคบกับแกงั้นเหรอ หาสามีใหม่ไม่ได้ก็แบบนี้แหละ ถึงใช้วิธีสกปรกสกปรกแบบนี้อ่ะ แกมันเลวมาก
แกใจเย็นๆก่อนนะซิน ฉันหวังดีกับแกนะ ตอนเนี้ยแกกำลังเข้าใจฉันผิด
งั้นแกก็เลิกยุ่งกับแฟนฉันสิ
เออ ฉันไม่ยุ่งแล้วก็ได้
ไอ้นิสัยชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านแบบนี้สินะ แฟนแกถึงบอกเลิก <laughs> สมควรแล้วล่ะ
นี่ แกไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฉันเลยนะ เพราะฉะนั้นอะอย่ามาพูดอะไรพล่อยๆ
งั้นแกก็อย่ายุ่งกับครอบครัวฉันอีก เข้าใจไหม
อะไรของเขาวะ คนอุตส่าห์หวังดีแท้ๆ เฮ้ย อีกแล้วเหรอวะ อีกไม่กี่วันจะแต่งงานแล้วแท้ๆ ทำไมยังทำตัวแบบนี้เนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ แต่ก็ช่างเถอะ ซินมันไม่อยากให้เรายุ่งเรื่องนี้อยู่แล้วนี่ จะทำเป็นไม่เห็นก็แล้วกัน ไม่ได้ยุ่งนะ แต่แค่จะส่งรูปให้ดูเฉยๆ ถือว่าช่วยเหลือกันครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน โอ้ยซินมันจะโทรมาด่าฉันไหมเนี่ย โอ้ย อ้าวซิน คือฉัน
ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ข้างในนู้นน่ะโอ้ยแกใจเย็นๆก่อนนะ คือฉันแค่ไม่อยากเห็นแกโดนหลอกอ่ะ
หลีกไป
ไม่ซิน ทำแบบนี้ไม่ได้นะ นี่มันที่ส่วนบุคคล แกรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็ออกมา
พี่ดำ นี่มาอะไรกันอะ ไหนว่าพี่ไปคุยกับ organize ไง แล้วอีนี่ใคร
คือพี่อ่ะแค่มาคุยธุระกับน้องเขาเฉย
อ้าวพี่ทำไมพูดแบบนี้อะวันก่อนเรายังเข้าโรงแรมด้วยกันอยู่เลยนะ ไหนพี่บอกว่าจะเคลียร์กับเมียพี่ให้จบแล้วไม่อยู่ด้วยกัน นี่เราไม่ใช่แค่คนคุยกันนะพี่
นี่เธอไม่รู้เหรอว่าฉันกับพี่ดำอะเราจะแต่งงานกันในวันสองวันนี้แล้วอะ
รู้สิ เขายังบอกด้วยนะ ว่าจะเคลียร์งานแต่งเสร็จแล้วก็ขอหย่ากับเธอแล้วมาอยู่กับฉัน
พี่ดำพี่พูดแบบนั้นเหรอ
เธอใจเย็นก่อนได้ไหม พี่จะบอกอะไรเธอให้นะ พี่อ่ะหมดรักเธอไปตั้งนานแล้วรักเธอไปตั้งนานแล้วรักเธอไปตั้งนานแล้ว เพราะนิสัยของเธอไง ทั้งขี้โมโห ทั้งใจร้อน แต่ไม่พอเตือนอะไรก็ไม่เคยฟัง เธออยากได้งานแต่ง พี่ก็จ่ายให้เธอแล้วไง แต่พี่อ่ะคงไม่กลับไปรักเธอหรอก
ซิน นี่พี่ ถ้าพี่ไม่รักกันแล้วอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
พี่ขอโทษนะ ฝากดูแลซีนเขาด้วยแล้วกัน
แล้วงานแต่งของพี่ล่ะ พี่จะทำยังไง
งานแต่งอ่ะ พี่คงไม่จัดแล้วล่ะ พี่อ่ะขอไปตามทางของพี่ ขอโทษด้วยนะซีน
ซิน ใจเย็นๆก่อนนะ ซิน แกเป็นไงบ้าง
ฉันกำลังทำใจน่ะ
ฉันเสียใจด้วยนะ สิ่งที่แกเจออะ มันหนักมากเลย
คือฉันคงมั่นใจมากเกินไปอะว่าเขารักฉันอยากแต่งงานกับฉัน โดยที่ฉันไม่เคยถามเขาเลยว่าเขามีความสุขหรือเปล่าอยากอยู่กับฉันหรือเปล่า ฉันคงบังคับเขามากเกินไปอะพิมพ์
ความรักอะ มันอยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็การปรับตัวเข้าหากันนะ
พิมพ์แล้วทำไมเธอกับหมิงถึงเลิกกันล่ะ
ฉันกับหมิงเหรอ เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย เขาน่ารัก ดูแลเอาใจใส่ฉันเป็นอย่างดีเลยนะ แต่ว่าครอบครัวของเขาอะไม่ยอมรับฉัน เพราะว่าหน้าที่การงานแล้วก็ฐานะทางสังคมของฉันอะ มันเทียบอะไรกับพวกเขาไม่ได้เลย ฉันก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาเอง
พิมพ์ คือฉันขอโทษนะ ฉันเคยคิดว่าที่ผู้ชายบอกเลิกเธอเพราะเธอเป็นผู้หญิงไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอก ความรักอะมันมีหลากหลายมิติ หลากหลายมุมมอง ไม่มีใครเข้าใจไปมากกว่าคนสองคนหรอกนะ คนอื่นอะเขามักจะมองจากภายนอก แล้วก็ตัดสินกันไปเอง ส่วนแกอะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะ ไว้วันหนึ่งเมื่อพร้อมอะค่อยเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามา
ขอบใจแกมากเลยนะพิมพ์
ไม่เป็นไร